สวัสดีค่ะกับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 092 ประจำเช้าวันอังคารนะคะ 14 ตุลาคม 2568 ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุดนะคะ 20 รายการเปิดรายการละ 300 บาททุกองค์ 2 องค์ 500 บาทจัดส่งฟรีค่ะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ 099-084-1561 092-543-9610 ส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยจ้ะพี่จ๋าก่อนรับชมคลิป ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบรอบเช้ารอบเย็น รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เป็นเสมานะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก 2485 ค่ะ นี่ รายการที่ 2 เหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมค่ะ ด้านหลังมีอักขระนะคะ รายการที่ 3 เป็นเหรียญ หลวงปู่มหาศิลาค่ะ มียันด้วยนะคะ เหรียญหลวงปู่มหาศิลาด้านหลังเป็นพระพรหมค่ะ นี่ เป็นกระไหลทองนะคะ มาพร้อมกรอบเงินลงยาแบบนี้เลย รายการที่ 4 เป็นปิดตาค่ะ จัมโบ้หลวงปู่โต๊ะมีเกศาฝังตะกรุดนะคะ หลังยันดวงค่ะ มาพร้อมกรอบทองลงยานะคะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญกระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านหลัง เหรียญกระหนกข้าง 2519 นะคะ หลวงปู่โต๊ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 6 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้สวยมีเป็นปิดทองด้วยนะคะ ปิดทองด้านใน เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พี่ขาเลี่ยมพลาสติกกันน้ำสวยๆเลย รายการที่ 7 เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาค่ะ หลังยันด้วยนะ รายการที่ 8 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปริสุทโธรุ่นกูนั่งฮอมาปลอดภัยดีมีลาภค่ะ เลี่ยมมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพญาตค่ะ 2469 นะคะ ด้านหลัง รายการที่ 10 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ 2523 นะคะ มาพร้อมกรอบสแตนเลสเป็นเหรียญข้าวหลามตัดค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 11 เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ หลัง 9 รัชกาล รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ มีต่อโค้ดนะคะ แล้วก็นี่มีโค้ดหนุมานด้วย หลังยันค่ะ มาพร้อมกรอบเงินลงยานะคะกรอบเงินฝังเพชรนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ 13 เตารีดหลวงปู่ทวดกระไหลทองพิมพ์สองหน้าค่ะ 14 เหรียญหลวงพ่อผาง ปี 12 นะคะ 15 เหรียญโล่ค่ะของพระพรหมนะคะ มีจานนี่พระพรหมค่ะ มีรอยจานนะคะ สวย 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาท 16 เป็นหลวงปู่หมุนค่ะ รูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะ มีจีวรด้วยค่ะ เลี่ยมพลาสติกนะคะ สวย ปิดทองนะคะพี่ขา หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ 17 ค่ะ เป็นปก เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อโค้ดด้วยนะคะ อายุครบ 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ กรอบเงินลงยาค่ะ 18 ค่ะ จะเป็นเหรียญหล่อพระปิดตาค่ะ วัดน้อยนพคุณค่ะ 2473นะคะ ปีพศลึกเลยค่ะ เห็นหล่อโบราณนะ 19เป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะ สวย 20เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ องค์นี้สวยนะ 2460หลังอักขระรุ่นแรกค่ะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน 099 ค่ะ 0841561 092-5439610 วันนี้มาช้าพอดีพาคุณพ่อไป ทำบุญนะคะพี่ขาคุณพ่ออยากทำบุญที่วัดนะคะ เลยพาคุณพ่อไปค่ะ โอเคจ้ะพี่จ๋าสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ